ค่ะนี่คือผักบุ้งที่ป้าแว่นได้ชำไว้เมื่อสัก 3-4 วันก่อนนะคะ ป้าแว่นจะชำแบบใส่ดิน และก็ชำบน กระถางที่ใส่น้ำนะคะ วันนี้ป้าแว่นจะทาน มาม่า ป้าแว่นก็อยากจะมีผักสดไว้ทานเนาะ บังเอิญว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาดค่ะก็จะมีผักบุ้งที่ป้าแว่นได้ปลูกไว้ที่ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ทีนี้วิธีการที่ป้าแว่นจะเอาไปทาน เห็นไหมคะป้าแว่นจะเอาแก้วน้ำมาไว้ มาเผื่อไว้ เพราะว่า เมื่อเวลาเราตัดเขาออกไปทานแล้วเนี่ยเราจะจัดการยังไงกับไอ้ส่วนที่เหลือคือยังไม่ทิ้งนะคะ ตอนนี้ป้าแว่นจะยังไม่ทิ้งนะคะ ป้าแว่นก็จะยกขึ้นมาอย่างนี้ ดึงเขาออกมาเลยค่ะ นะคะยกขึ้นมาอย่างนี้ ป้าแว่นจะไม่ได้ทานต้นใหญ่อย่างที่บอกนะคะป้าแว่นจะทานเป็นต้นเล็กก่อนต้นอ่อนก่อน เพราะว่าพวกนี้สารอาหารในต้นอ่อนเขาจะมีเยอะเยอะมาก ป้าแว่นก็จะตัด ในส่วนนี้นะคะ ป้าแว่นจะตัดไว้ การใช้กรรไกรตัด มันจะทำให้ ตัวผักบุ้งเขาไม่ช้ำมาก ส่วน ตัวรากมันที่เหลือนะคะ ป้าแว่นก็ จะเอามาแช่ลงในน้ำอย่างนี้ แช่เลยค่ะเพราะว่าผักบุ้งเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเขาก็จะ โตขึ้นมาให้เราได้ทานอีก หลายรอบอยู่ <laughs> ถ้าเราหมั่นตัดนะคะ ผักบุ้งเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำมากแล้วก็เป็นพืชที่ชอบแดดมาก ถ้าแดดจัดยิ่งยิ่งสวย แต่ถ้าหน้าฝนอย่างนี้น่ะ ก็สวยเหมือนกันถ้าน้ำเราถึงนะคะจริงๆโดยประเด็นหลักเนี่ยเขาชอบน้ำ ค่ะเห็นไหมคะพอเราแช่ไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บๆเขาก็จะงอกขึ้นมาให้เราได้ทาน เราจะทานต้นอ่อนเนี่ย ป้าแว่นจะทานสัก 2-3 รอบแต่รอบต่อๆไปเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะก็ลดหลั่นลงไป ป้าแว่นก็จะแช่ไว้สัก 2-3 รอบแล้วป้าแว่นก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็จะเอาไปทำการลงดิน นะคะ หรือบางทีหากเราอยากได้เป็นประเภทไม้ประดับอย่างนี้นะคะ ป้าแว่นจะทำให้ดูนะคะ เนี่ยต้นเนี้ย ค่ะบางทีป้าแว่นก็จะเอามาใส่อย่างนี้ไปตั้งบนโต๊ะอาหาร ป้าแว่นว่าเขาก็สวยน่ารักดีเนาะแต่ว่าตัวนี้มันก็แล้วแต่มุมมองของคนเนาะ ว่าใครชอบแบบไหนคนชอบก็จะว่าสวยคนไม่ชอบก็จะว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ป้าแว่นว่าเขาน่ารักดี เวลาเราทานข้าวเราไปตั้งไว้ เป็นผักบุ้งอ่อนนะคะ ทีนี้พอตัดอย่างเงี้ยก็เหมือนอย่างที่ป้าแว่นพูดแหละค่ะบางทีป้าแว่นก็จะเอาไปชำ ใส่น้ำเพิ่มอย่างนี้ หรือที่ป้าแว่นปลูกใส่ดินอย่างนี้นะคะ ป้าแว่นก็สามารถตัดออกมาทานได้เลย แล้วก็ เอาเขาไว้ที่ตรงนั้นนะคะตรงนี้ป้าแว่นจะไม่ได้ใส่ดินให้เต็มนะคะเพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้ต้องการดินเยอะแล้วค่ะ ตัวผักบุ้งนะคะแต่เพียงแต่ว่าป้าแว่น ในกระถางตัวนี้ป้าแว่นจะเอาไว้ให้เขาโต เพื่อว่า ป้าแว่นจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะตอนนี้ป้าแว่นก็จะตัดต้นอ่อนไปทานก่อน การใช้กรรไกรมันจะทำให้ ผักเขาบอบช้ำน้อยที่สุด การเจริญเติบโตของเขา รอบต่อไปมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ